Tuk breezy
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะค่ะ วันนี้ Tuk breezy มีเมนูน้ำผลไม้โซดามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ Tuk breezy เลือกใช้นะคะคือ ของเต็งหนึ่งนะคะ เป็นน้ำสควอชของเต็งหนึ่งค่ะ รสชาติเข้มข้นนะคะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนทำไม่ยากเลยค่ะ วันนี้ Tuk breezy จะทำในส่วนของน้ำบลูเบอรี่กับน้ำกีวีนะคะค่ะ อุปกรณ์ก็มีนะคะก็คือแก้วนะแก้วทั้งสองใบนะคะ น้ำโซดาค่ะ โซดาหนึ่งขวดจะทำได้สองแก้วนะคะ น้ำกีวีค่ะ น้ำกีวีจะใช้ที่ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เทลงแก้วตวงเลยนะคะ น้ำบลูเบอรี่ สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ค่ะ เทลงแก้วเลยนะคะ น้ำน้ำเกวี่เทลงแก้วค่ะ น้ำน้ำบลูเบอรี่ เทลงแก้วค่ะ เราจะตามด้วยโซดานะคะ โซดาหนึ่งขวดจะทำน้ำได้สองแก้วนะคะ เราจะสามารถชง ชงขายได้สองแก้วนะคะ นะคะ ค่ะ เทลงทั้งสองแก้วแล้วคนนะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ตักน้ำแข็งค่ะ ส่วนนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ค่ะ แล้วเทน้ำกีวีที่เราชงไว้ลงแก้วเลยค่ะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะ เทน้ำบลูเบอร์รี่ที่เราชงไว้ลงแก้วเลยค่ะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ Tuk breezyหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ คลิปหน้ามีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ